เถ้าแก่ครับเถ้าแก่ครับต่อเสียงแหลม สี่ ดอกต่อยังไงครับ ลงแอมหนึ่ง Channel นะครับ ตามเถ้าแก่กรณีแหลม
นะครับในกรณี
สี่ นิ้วของเรานะครับ จะมีค่าความต้านทานภายในไว้คอยเราอยู่ที่ สี่ โอห์มนะต่อ หนึ่ง ดอกนะครับ ดังนั้นวันนี้เพื่อนจะเห็นลักษณะการต่อ สี่ ดอกแบบไหนครับ เพื่อนดูเลยนะครับ จากขั้วแอมขั้วบวกนะครับ ต่อไปแบบนี้ในกรณีที่เรายังไม่ใส่ passive นะครับ เราจะต่อตรงไปด้านนี้ และทำการใส่ passive ของมันเองก็คือ capa ที่เพื่อนได้มาจากตามท้องตลาดนะครับผมในลักษณะของ สอง ดอกนี้จะต่อเข้าบวกนะครับ เข้าบวกด้วยกันทั้งคู่ ผ่าน capa ตัวนี้นะครับ ลบก็เข้าลบตามปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะวงจรขนานนะครับ ผมก็คือ สอง ดอกขนานกันเหลือ สอง โอห์มนะครับ และทำการต่อข้างนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็คือวงจรขนานเหมือนกันนะครับ ก็คือบวกเข้าบวกลบเข้าลบของ สอง ดอกนั่นเอง โดยมี capacitor หรือว่า C ที่เพื่อนๆแถมมา ได้รับแถมมาจากเอ่อที่เพื่อนสั่งซื้อกันมานะครับ แล้วก็ข้างลบนะครับ wiring ลงมาเข้าที่ตูดแอมของเพื่อนนั่นเอง ในกรณีหนึ่ง Channel นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น แอม เอ บี แอม เอ บี สี่ Channel เถ้าแก่ติ้งต่างให้ดูว่าหนึ่ง Channel นะครับ เราใช้แค่หนึ่ง Channel ดังนั้นเพื่อนมีกี่ Channel ก็แล้วแต่เพื่อนก็ไปต่อครบตาม Channel ของเพื่อนเลย แต่ประเด็นสาระสำคัญก็คือเพื่อนต้องคำนวณกำลังวัตต์ทั้งหมด สี่ ดอกเนี่ยอย่าให้มันเกิน แอม เอ บี หนึ่ง Channel ของเพื่อน ถ้าเพื่อนใช้มากกว่านี้นะครับ มีโอกาสสูงที่แอมจะร้อนจะตัดนั่นเองนะครับ นี่คือสาระสำคัญที่หนึ่งหลังจากนั้นครับเราจับวงจรขนานนะครับที่ สอง โอห์มกับ สอง โอห์มมาทำการอนุกรมกันตรงนี้เราเรียกว่าการอนุกรมเป็นวงจรผสมนะครับ ก็คือจับวงจรขนานกับขนานมาอนุกรมกัน กลายเป็นวงจรผสมถ้าพูดง่ายๆ คือเราต้องการควบรวมนะครับลำโพงทั้งหมดเข้ามาหากัน เพื่อให้มันเหลือ point หรือจุดจุดเดียวที่จะต่อเข้าแอมนั่นเองนะครับ พูดภาษาบ้านง่ายๆ ให้เพื่อนฟังเข้าใจง่ายนั่นเองก็คือการยุบลำโพง สี่ ดอกเข้ามาหาในจุดจุดเดียวนั่นเองนะครับ ในจุดจุดนี้มันจะทำการรวมค่าความต้านทานทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สี่ โอห์มตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราใส่ capa แล้วนะครับ จะไม่ค่อยมีผลเรื่องค่าความต้านทานสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่า capa มันมีผลเรื่องค่าความต้านทานนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความรู้เชิงลึกเราปล่อยผ่านไปครับ อย่าไปยุ่งมันทำให้เราปวดหัวครับผม <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราใช้ capa หรือ C ที่มาจากตามท้องตลาดแล้วเพื่อนจะสังเกตเห็นได้ว่า เกรดนะครับหรือคุณภาพการตัด capa หรือ passive นั่นเองที่มีในตามท้องตลาดเนี่ยเพื่อจะสังเกตเห็นว่าเสียงของเพื่อนยังแหลมเนี่ยมันยังแตกผ้านะครับบางคนเล่นสักขาดเลยนะครับเอ่อเถ้าแก่จึงบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ passive ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองเป็น passive นะครับสำหรับที่จะใช้ได้สูงสุดหนึ่ง Channel ต่อ สี่ ดอกนั่นเอง โดยใช้วิธีการเอาเข้าไปต่ออนุกรมแบบนี้ครับ การอนุกรมหมายถึงว่าออกจากขั้วบวกของแอมนะครับแล้วก็ไปผ่าน capa ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อผ่านไปเลย โดยตัดทิ้งเจ้า capa ตามท้องตลาดที่เราซื้อมาอยู่แล้ว ออกทิ้งทั้งหมดเลยครับและทำการต่อขั้วบวกนะครับของลำโพงเสียงแหลมของเพื่อนที่มีสีแดงๆเงี้ยแตะอยู่นะครับเข้าไป ตรงเข้าไปที่นี่เลยนะครับ เท่านี้แหละครับ เพื่อนตัดทิ้งเท่านี้แหละครับ เพื่อนก็จะได้ชุดพาสซีฟนะครับ ที่มีนะครับวิธีการต่อที่ถูกต้อง สี่ ดอกนะครับ และลงด้วย สี่ โอห์ม และใช้พาสซีฟเป็นตัวกรองความถี่ เพื่อนจะได้เสียงแหลมที่มีความไพเราะนะครับ และเสียงที่ต้องการนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ทักที่ ไลน์ โอ เอ เถ้าแก่คลองถมได้นะครับ หรือว่าทักแชทเพจเถ้าแก่คลองถมก็ได้นะครับ ส่วน คนที่ต้องการสั่งซื้อก็ทักมาแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเถ้าแก่จะบอกรายละเอียดเพิ่มให้นะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากเถ้าแก่คลองถมสังคมของการแบ่งปันนะครับ และเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ